ใส่ดักใส่ดักนี่แน่นี่แน่เงือบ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 
เอาอาทิตย์
เอาพร้อมพร้อม
โอ้ย
เอา อันนี้เต้น
อีอันจริง ๆ ลูกเฮ็ดก็น่ารักอยู่ดอก
เออพอเห็นคือคนพิการนี่แหละ
เออ
โอ้ยหลานก็บ่เล่นน้
เดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวอลีเทนคือทางเจนุเทนคือคนพิการ
ำใช่
โอ้ดู
อันนั้น
ต้องปล่อยดูไหมไม่เขาจะคลิปรูปด้วย
บ่บ่ บ่ บ่
มายี่ถือให้
บ่ ปวดขา เอ้าไฟดับอีกแล้ว
พ่อการชัยไหนอย่าไปจับอ่าแม่แม่จ๋า ทีละท่านนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ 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 เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนาวบ่ ว่าหันฮ้อนแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวยังไปยังมากกับฮ้อน
ร้องเพลงเพิ่งจบเมื่อกี้เลย ร้องใหม่ร้องใหม่แล้วร้องให้อีกฟังใหม่เนี่ย อย่าไปเต้นนะฮะเดี๋ยวถูกแม่ขอร้อง ตีจังไดเขาตีเตี่ย ตีจังไดเต้นจังไดเขาตี เออเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ล่ะ
จับเดินทางมาเข้าให้คนฟังได้หูเรื่องพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย พี่ เดี๋ยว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  จะมาเฝ้าเชิดเขาล่ำเรืองไว้แท้ แต่ล่ำเรืองไว้ปฏิบัติก็จะเด็กเตยละตีสอง
เออแต่ละตีสอง เพลงเนี่ย
เฝ้าจะเคิมจะเคิมไม่ค่อยออกก่อน ค่อยออกแล้วจะติดเตยละกับสร้าง
หาอภัย
ให้ได้เปิดตัวสักก่อนเลย ใช่พี่น้องสักก่อนเลย
มันมี
สวัสดีค่ะแม่
มื้อนี้มีมื้อนี้มีไฟเด้ มื้อนี้เฮามีไฟเด้
โอ้ โห
พวกเจ้าก็ต้องกลัวเรา เรา
เออ โอ้ ชุดแดงวันนี้ ที่เขา นิ่มดีแท้
ชุดแดง ชุดแดง
ไปปิดไว้มันปาก
ขอ จ้าเชิญเลยค่ะ
ห่อนเลยด้วยเนี่ยเอาเลยย่างไร
บ่ห่อนหนาว คุณแม่มองโทรศัพท์นะคะ เรียบร้อยค่ะ
นี่หล่ะเซ็นให้แม่อันอันนี้อันนี้แม่ให้
เอามาที่คุณแม่ถือโทรศัพท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะถือของให้น้องน้องจะได้เซ็นให้แม่ เดี๋ยวคุณแม่สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอ
อ๋อ
ทีละท่านนะจ๊ะ เซ็นให้คุณแม่ก่อนคุณแม่มาก่อน เดี๋ยวคุณแม่ท่านนั้นรอสักครู่นะคะ
ฝากใจทุกความเมตตาของแฟนๆน้องเบียร์วิภานันท์
เอา เรียบร้อยค่ะคุณแม่เชิญค่ะ มาจากไหน เชิญคุณแม่ท่านต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยว คุณแม่ เตรียมได้เลยนะคะ แกะออกมาได้เลยนะคะ ตัวละสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยค่ะ เลือกดูได้นะคะ ใกล้จะหมดแล้วจ้า เดี๋ยวแม่แม่ต่อแถว คนนี้กับคนนี้ใครมาก่อนเนาะนี
มาดูด้วยกัน
่
มาวันเกิดเขาเขาอยากได้ก็เลยมา ได้ก่อน ได้ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเอาไหมก็ได้ เดี๋ยวเด้อล่ะแม่ขอ
ว่าต้องไหวลูก
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่กลับ
ข้างหลังตรงนั้นค่ะ ตรงนั้นค่ะ เดินเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ไม่ใช่แม่
สักครู่นะคะ คุณแม่เดี๋ยวให้สองท่านนี้เสร็จก่อนนะคะ จ้า อ่าเชิญค่ะ คุณแม่หนูขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ คุณแม่ท่านใดถ่ายรูปเปิดโทรศัพท์เข้ากล้องไว้เลยนะ อ่าคุณแม่มองกล้องนะคะ เรียบร้อยค่ะ เชิญค่ะ อ่า
เบิ่งจนนอนหลับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต่อแถวนะจ๊ะ ต่อแถวนะจ๊ะ
ก็เห็นพูดอร่อยดีเลยอ่ะพี่
เรียบร้อยค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ แม่แม่ต่อต่อแถวตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตต่อแถวนะคะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะเด็กๆ อ่ะเด็กๆเด็กๆ
พ่อเบิ่งกิน
ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วลูกสาว
หนูหนูอยู่คนละฝั่ง
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเออ ลูกสาวไปเปลี่ยนเสื้อมาครับผม
ซื้อเสื้อใหม่เลยนะเนี่ย
พี่อุ๋งอิงเซ็นชื่อให้หน่อยค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญคุณแม่ท่านต่อไปค่ะ โทรศัพท์เครื่องไหนคะ อ๋อ เครื่องนี้
จ้า
ค่ะ เชิญคุณแม่ท่านต่อไปเลยค่ะ
ไปยาให้ เดี๋ยวค่อยส่งให้ยายก็ได้
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ไม่ มันอยู่เนี่ยเดี๋ยวหนูไปเอาเอง
ไม่นี่เหรอ
มายามารวมกันมาเนี่ยขอภาพรวมอีกคนละภาพ กี่ปีล่ะ
เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับ
นั่นแหละ
หมอนงามกว่าตัวจริงบ่
แมนคู่หมอนงามก็ตัวจริงเลยคู่หมอนน่ะ
จ้า
ว่าตัวจริงงามกว่าในโทรทัศน์สันดอก
แถวอยู่ตรงนู้นค่ะ น้องเสื้อสีน้ำตาลค่ะ ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นค่ะ แถวต่อแถวได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ อยากถ่ายรูปต่อแถวได้เลยนะคะ
ในยูทูบคือแต่อ้วนข้างแน่แต่ในคู่หมอนนะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ต่อแถวค่ะ
งามก็ตัวจริง
จ้าคนละข้างค่ะ คุณพ่อคุณแม่ข้างซ้ายกับข้างขวาได้เลยค่ะ
ใส่ก็มือหมานเพิ่นว่ามือหมานว่าจับแน่มือหมานน่ะ
จ้า
โอเคครับพ่อมองกล้องครับมองกล้อง
คุณพ่อมองกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะกล้องนี้อ่า ขอบคุณค่ะ แม่เชิญค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญคุณแม่เลยค่ะ
ตัวจริง
ไปทุกฟังนั่น
โอ้ปากหัวจะปวด
อ่าคุณแม่มองโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ เครื่องของคุณแม่นะ เรียบร้อยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณแม่มองโทรศัพท์คุณแม่นะ เรียบร้อยค่ะ
โทรศัพท์เดียวกันบ่
เชิญเลยค่ะ
เอาอยู่บ่ครับแม่เสือไปเบิ้งไปเบิ้งอีกเรื่องอีกได้ครับ เออไปไปเลือกเบิ้งมีอยู่ครับไปเบิ้งเอา
เรียบร้อยค่ะ
แม่เข้ามาเลยครับ มายืนตรงนี้รอตรงนี้ครับ
เอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ขอบคุณค่ะ เออกอดเอื้อ <laughs> ถ่ายรูปไหมคะ พี่ถ่ายให้ เอาอันไหน
ครับ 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 ผมบอกเมื่อกี้ว่า
อืมเรียบร้อยค่ะ
เมื่อกี้ เห็นไหมเห็นไหม เด็กหน่อยคนนี้ อืม มือแรก รับไว้ครับรับไว้ครับ
เอื้อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจับเลยค่ะแม่
คุณแม่อย่าไหว้น้องนะคะขอโทษนะคะ
บ่ไหวลูกขอจับ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
<laughs>
แม่หาถุง
ขอบ หนูทายน้ำแน่ แม่ทายน้ำแน่
ยัง
เรียบร้อยค่ะ
เวียน เออ
ถ่ายรูปได้ไหมคะน้องขึ้นเวทีแล้วเหรอ เออบ่มีคนเปลี่ยน
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ ได้ได้ค่ะ ถ่ายได้ค่ะ
พี่ไม่เคยมาดูหมอลำเลยนะ
แต่หนูขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
เชิญเลยค่ะ คุณพี่เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณพี่เชิญเลยค่ะ
คีย์บอร์ด สอง
เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม
จะรับ
เรียบร้อยค่ะ อ๋อ
ต้น สอง
โอ้แสงดี แสบตาแห้ง
เรียบร้อยค่ะ
น่ารักจังเลย
เชิญค่ะ
กีตาร์สอง